สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ พบกับอาจารย์อีกคลิปหนึ่งแล้วที่เกี่ยวกับหินนะคะ อาจารย์มีเรื่องเล่ามาฝากกันนะคะ เรื่องเล่าของอาจารย์เนี่ยต้องบอกเลยว่า วันนี้มีคนถามถึงเรื่องสุขภาพร่างกาย อาจารย์ขาเอ่อป่วยเป็นมะเร็งเป็นโรคร้ายจะต้องทำอย่างไรนะคะ แต่เรื่องเล่าก่อนก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีคนที่เราเคยแนะนำไปในเรื่องว่าเขาเป็นมะเร็งเนี่ยนะคะ จะใช้หินอะไรดี แล้วเราก็แนะนำเป็นไหมดำไปนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นเขาดีขึ้นไม่ค่อยมีอาการในการแพ้เวลาที่จะฉีดคีโมนะคะ ส่วนหลังจากนั้นมีคนอื่นมาถามว่าอาจารย์มีคนบอกว่าหนูมีอัตราการเสี่ยงเพราะว่าทั้งพ่อและแม่เป็นมะเร็งตายเสียชีวิตไปหมดแล้ว หนูจะใช้หินอะไร ตอนนั้นอาจารย์ก็แนะนำเป็นไหมดำแล้วก็เอิร์ธโอปออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ผ่านมา สี่ห้า ปีเขาก็มาหาอีกเพื่อที่จะเอ่อตอนนี้ไม่วิตกกังวลละ เอ่อมะเร็งไม่เป็นละนะคะ อยากได้หินอื่นๆที่เสริมดวงเสริมเงินทองอะไรเหล่านี้เนาะทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าแล้วมีคนถามว่าแล้วอาจารย์ใช้อะไร เพราะอาจารย์เองอะนะคะ ตอนก่อนที่จะไปเรียนหินอาจารย์ก็ป่วยเราป่วยหนักอยู่แล้ว เหตุผลที่เราได้เรียนหินเนี่ยเพราะว่าสุขภาพร่างกายของเราไม่ดีนะคะเอ่อเป็นน้องๆมะเร็งเม็ดเลือดอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยอาจารย์เคยใช้หินเหล่านี้แล้วมันได้ผลนะคะ ทีนี้เนี่ยอาจารย์เลยนำมาร้อยรวมกันเพื่อเพิ่มพลังของหินให้คนที่หนึ่งเลยมีอัตราเสี่ยงยังไม่ได้เป็นมะเร็งแต่เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเช่นพ่อเป็นแม่เป็นพ่อตายแม่ตายด้วยโรคมะเร็งนะคะมีคนใกล้ชิดของเราเป็นโรคร้าย โรคร้ายอันนี้อาจจะไม่ใช่มะเร็งก็ได้เป็นโรคหนักๆรักษานานๆนะคะแม้กระทั่งเอ่ออะไรนะไข้สมองอักเสบไข้ติดเชื้อหนักๆอะไรเหล่านี้เนาะก็จำเป็นจะต้องใช้หินประเภทนี้แหละนะคะ แล้วก็ นำมาใช้นำมาร้อยรวมกันแล้วมันเกิดพลังดีๆนะคะสองคือคนที่เคยเป็นแล้ว เป็นแล้วแล้วอย่างเช่นผ่าตัดไปแล้วไม่อยากกลับมาเป็นอีกเนี่ยนะคะมาดูกันว่าจะแนะนำหินอะไรนะคะอันนี้ประกอบกันด้วยหินสามชนิดค่ะก็คือธีราเฮิร์ตเอิร์ธโอปอและก็ไหมดำนะคะเป็นหินที่มีแร่ธาตุอันทรงพลังธีราเฮิร์ตเนี่ยนะคะไม่ใช่หินแต่เป็นแร่ธาตุที่สังเคราะห์ขึ้นนะคะโดยคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาค้นพบเขานำธีราเฮิร์ตมาสังเคราะห์แล้วก็ครั้งแรกใช้กับนักกีฬาก่อน ผลักดันให้นักกีฬาเนี่ยนะคะเอ่อเลยขีดจำกัดของตัวเองไปนะคะเช่นฉันสามารถวิ่งได้ในระยะ ร้อยเมตรเนี่ยในระยะเวลาเท่านี้มันจะต้องเลยขีดจำกัดของตัวเองไป พ้นขีดจำกัดอันอันที่ตัวเองเคยทำได้ไปนะคะทีนี้หลังจากนั้นเขาเอาไปใช้กับผู้ป่วยเอาไปทดลองกับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งที่ป่วยโรคร้ายต่างๆเนี่ยเขาเชื่อว่าตัวแร่ตัวนี้นะคะถ้าสวมใส่ติดตัวแล้วมันจะช่วยลดมะเร็งมันจะช่วยทำให้สุขภาพร่างกายของเราฟื้นฟูดีขึ้นร่างกายแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นนอนซมเป็นอะไรพลังไม่ดีอะไรเหล่านี้นะคะดีขึ้นอันนี้เป็นการทดลองของญี่ปุ่น ลองพิมพ์ชื่อธีราเฮิร์ตนะคะเข้าไปใน Google ก็ได้นะคะมันจะมีมันจะมีบอกเกิดขึ้นแต่ต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษละกันนะคะต่อมาคือ Earth Opal ค่ะ Earth Opal เนี่ยนะคะเป็นตระกูลเดียวกันกับ Labradorite แต่ว่าเป็น Black Labradorite นะคะ หินชนิดนี้เป็นหินที่ ทำในเรื่องของการทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงดีในสมัยโบราณนะคะเขาเชื่อว่า Earth Opal เนี่ยจะทำให้ สุขภาพเราเนี่ยนะคะดีขึ้นคนอียิปต์โบราณเนี่ยสมัยก่อนนะคะนักบวชหรืออะไรที่เป็นเหมือนหมอนะคะเขาก็ไปเยี่ยมผู้ป่วยที่ป่วยหนักอยู่ที่บ้านผู้ป่วยคนไหนก็ตามที่เขานำ Earth Opal ให้ไว้เนี่ยกลับมาได้ไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรืออะไรเงี้ย คนนั้นก็ตายสมัยก่อนคนอียิปต์ก็เลยคิดว่าหินอันนี้เป็นหินแห่งความตายซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพิ่งมาค้นพบกันในสมัยหลังๆว่าจริงๆแล้วนั่นคือการยอมรับเปิดทางว่าเมื่อไหร่ก็ตามให้ Earth Opal คุณไปเพราะว่าคุณน่ะยังไงก็รักษาไม่หายแล้วแหละแต่พระเจ้าจะยอมรับคุณคุณสามารถไปสู่โลกหน้าได้อย่างสันติอย่างแบบว่าไม่ต้องตกนรกอะไรแบบนี้นะคะทีนี้หลังจากนั้นเขาก็มีความเชื่อเรื่อง Earth Opal ว่าเป็นหินที่ ถ้าเราป่วยไม่มาก เราสามารถใช้และฟื้นฟูสุขภาพได้ดีขึ้นทันตาเห็นแต่ถ้าเราป่วยแล้วมีโรคแล้วเช่นโรคหลายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องใช้ร่วมกันกับพลังหินอื่นๆมันก็จะสามารถจูนพลังได้เพราะก็เป็นพลังแห่งธาตุดินนะคะดินน่ะเหมือนแม่ของแผ่นดินแม่ของชีวิตแม่ของอะไรเงี้ยนะคะเพราะธาตุดินก็จะทำให้มนุษย์เราซึ่งต้องเหยียบย่ำเดินอยู่บนดินอยู่แล้วเนี่ยทำให้ชีวิตของเราแข็งแรงเข้มแข็งดีขึ้นกว่าเดิมนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือไหมดำค่ะไหมดำคือ rutile quartz นั่นเองนะคะเป็นหินเหมือนเขาเรียกเส้นผมนางฟ้าเนาะเป็น rutile quartz ซึ่งดูดมะเร็งอยู่แล้วตำราฝรั่งบอกเอาไว้เลยว่าดูดพลังด้านลบออกจากร่างกายเซลล์เนื้อร้ายต่างๆนะที่เป็นพลังด้านลบมันจะถูกดูดออกไปจากร่างกายช่วยให้มะเร็งไม่ก่อตัวรวมกันดังนั้นเนี่ยนะคะตัวไหมดำตัวนี้ใส่เดี่ยวๆก็ได้นะคะสำหรับคนที่ เป็นมะเร็งอยู่แล้วผ่าตัดแล้วใส่เดี่ยวๆไปเลยนะคะสำหรับคนที่ มีอัตราการเสี่ยงว่าจะเป็นนะคะใส่รวมกันอย่างเงี้ยก็จะยิ่งดีกว่าก็คือไม่หนึ่งเลยไม่กลับมาเป็นอีกหรือสองเนี่ย มะเร็งก็ไม่ก่อตัวรวมกันคุณก็จะไม่เป็นอะไรเหล่านี้นะคะอาจารย์ก็เลยอยากมาแนะนำว่า หินสามชนิดนี้ร้อยรวมกันนะคะธีราเฮิร์ต เอิร์ธโอปอและก็ไหมดำนะคะเป็นหินที่บำบัดโรคร้ายบำบัดโรคมะเร็งและโรคอื่นๆที่บางทีสมัยนี้นะคะมันมีโรคร้ายอะไรอีกเยอะแยะเชื้อโรคอะไรอีกเยอะแยะที่เราคาดไม่ถึงนั่นเองนะคะสวมใส่ติดตัวไว้สำหรับคนร่างกายอ่อนแอก็ได้เช่นเดียวกันอย่ารอให้ป่วยนะคะไม่ต้องกินเป็นอาหารหินเหล่านี้ค่ะสวมใส่ติดตัวเอาไว้นะคะจะทำให้สุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรงดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นะคะขอให้โชคดีมีเฮงกันทุกคนค่ะ